เราก็ใช้เวลาช่วงของเกษตรกร ให้เกษตรกรบริการหลังจากนั้นก็จะนั่งนะครับจะพร้อมกันพอ มอบ ช่วงมอบส่วนกลางนะครับผมต้องเรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการด้วยนะครับว่าเราขอความกรุณาว่าเราต้องทำให้เกษตรกรส่วนกลางเพื่อที่จะรับ
และ ท่านมัลลิกาพ่วงสวัสดิ์ นายแทนนายกและท่านพรชัยผู้ซ้อนในอำเภอเมืองมุกเมืองมุกดาหารในฐานะผู้ให้ความอนุเคราะห์
นะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดี นะ ที่ กระทรวงเกษตรโดยการนำ ของท่าน
เป็นโฉนด เพื่อให้สามารถนำไปต่อยอดให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้นำมาพัฒนาที่ดินเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีในประโยชน์หรือที่เรียกกันว่าสปกสี่ศูนย์หนึ่ง ให้กับเกษตรกรนะคะซึ่งเป็นหนึ่งเป้าหมายในการปรับปรุงและพัฒนาสิทธิในที่ดินรัฐของรัฐบาล เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร เกษตรกรสามารถโอนสิทธิที่ดินทั้งหมดหรือบางส่วนให้กับเกษตรกรอื่นนะคะที่ดินทำกินสามารถรับโอนสิทธิในที่ดินรัฐได้ หากเกษตรกรนั้นได้ถือครองโฉนดที่ดินมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองปี
ผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจน พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรของ จังหวัดจังหวัดมุกดาหาร ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะครับ ที่วันนี้ท่านเกษตรกรรมการมีที่ดินมีโอกาสในที่ดิน การได้ครอบครองที่ดินที่เป็นของตนเอง และสามารถนำศักยภาพของที่ดินที่เราครอบครองนั้นสำคัญกับพี่น้องเกษตรกร และพยายามที่จะสร้างศักยภาพของพวกเราทุกคนให้มีศักยภาพในการแข่งขันในการผลิตในการที่จะเพิ่ม
พร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง
แถวที่หนึ่งยืนขึ้นค่ะ
แถวที่หนึ่งยืนขึ้นนะครับผม
เอาละค่ะคลิกแล้วและนี่คืออีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ของพี่น้องเกษตรกรไทยนะคะที่เราจะยกระดับ
แถวที่หนึ่งยืน นะคะ นั่งลง
เอาละค่ะนี่คืออีกหนึ่งวินาทีที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติที่มอบโฉนดเพื่อการเกษตรเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกร
แถวที่หนึ่งนั่งลงครับแถวที่สองต่อเลยนะครับผม หันหน้ามาทางเวทีเลยกลางพอดีครับผม
ให้กับเกษตรกรนะคะและขอเรียนเชิญค่ะเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตร
ที่สามต่อค่ะแถวที่สองนั่งเสร็จแล้วนั่งลงนะคะ
พี่น้องเกษตรกรพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังแรกนะคะจังหวัด
โดยที่ท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรตินะคะจะเดินไปจนถึงแถวหลังสุดนะคะอดใจรอสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับ ยินดีกับพี่น้อง คนด้วยนะครับโอ้ยยินดีจริงๆนะครับได้เห็นภาพยินดีมากเลยนะครับถ้าถ้าครับโอ้โหได้รับแล้วท่านท่านนั่งนะครับเรานะครับท่านนายกลงมาที่มาครับรองท่านผู้ว่านะครับ
เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยนะคะ ท่านใดรับ
เราเนี่ยจะโชว์ที่ส่วนกลางด้วยสำหรับพี่น้องเกษตรกร
ท่านใดได้ รับแล้วก็
พร้อมกันนะครับจะเป็นภาพที่โชว์ไปถึงทั่วประเทศเลยนะฮะ
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราดำเนินการให้นะฮะนะครับ
ค่ะ
อ่าไม่ไม่ต้องตกใจ
ไม่ต้องห่วงค่ะ สุดเลยค่ะ ชูแถวที่แถวที่หลังนะคะ ยกสูงขึ้นเลยค่ะ แถวที่สองค่ะยกโฉนดขึ้นสูงขึ้นค่ะ
ยกสูงเลยนะครับยกสูงเลยนะครับยกสูงเลยนะครับโอ้เป็นภาพที่ประทับใจมากเลยนะครับโอ้